สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจสิพามาชมราคาควายตลาดนัดศรีบุญเรืองนะครับเด้อ ตลาดนัดศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม นะครับผม รถก็มีหลายอยู่ครับผม นี่นะครับผมอันนี้คือด้านหน้านะครับ ประตูทางเข้าครับผม เดี๋ยวเข้าไปเลยนะครับเนาะ เข้าไปติดตามเลยครับผม ครับผมมื้อนี้มาเบิ่งตลาดนัดศรีบุญเรืองนะครับเด้อเข้ามาข้างในแล้วครับ เบิ่งตัวแรกเลยครับคุณพ่อ อ้วนปันหมูครับอ้วนปันหมูตัวนี้ ครับผม บรรยากาศนะครับเด้อบรรยากาศตลาดนัดศรีบุญเรืองหนองบัวลำภู เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
หกสิบห้า
หกหมื่นห้าพันย่างไปเลยครับ หกหมื่นห้าเลยครับเด้อ มันม่านบ่นี่พ่อ ม่านอยืนบ่โอ้ หกหมื่นห้าเบอร์โทรศัพท์นะพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด พ่อแก่นหนองสาราเด้อครับเด้อหกหมื่นเท่าไหร่ก็
หกหมื่นห้าพัน
หกหมื่นห้าพัน
ต่อได้ครับ
ครับผม ดูยิงนะจากเบื้องบันท้ายมันไปบ่ได้ เออ เดี๋ยวครับเด้อบันไทยครับผม คนนี้เอาปล่อยเลยพ่อเอาตัวไม้
เอาไปเนี่ยหมัน เรามารับจ้างมาไปน้องผักหวานมาเนี่ยพ่อแม่ลูกมา พ่อแม่ลูก
อันนี้ตัวที่สองครับ
พ่อหมัน มาก่อมวยกันในนั้นเราถ่ายนี่ถ่ายเราแป๊บเดียว
ตัวนี้ท้องป่ะพ่อ
พ่อหมันว่า
สองคนวันจะทับ
ไปโน้นผักหวานว่านี่มาหาเราในอยู่
ผ่าน
เพิ่นเพิ่งทับเด้อครับเด้อ
เขาที่จ้างไปโน้นบ้านโน้นผักหวาน
ผ่านรอบนึงแล้ว
เบิ้งห่างด้วยครับผม ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่
หาชิมหาครับ
ห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นห้าของพ่อแกนนี่เก่านะครับเด้อ
โอ้บอกโม่
ตาแต้มแก้มจ้ำโอ้งามดีอ้วน ดีแต่ว่าจะ ความสูงบ่หลายปานใดนะครับเนาะ
ค่าประกาศจะได้กินอีก
ความสูงนี่ก็ประมาณบางร้อยสามสิบบวกกันละ
น้อยเอาครับต้องการบักโม่ไปกินบ้าน มาเด้ออยู่ปากทางพี่ละของเสียญาติลูกหลานอยู่ในรัฐเขานี่ล่ะ ครับ แต่ว่าไรเม็ดนี่หลีลำไยกับลำไยไรเม็ดขึ้นกัน ครับอยู่ปากทางเด้อพี่น้อง
พ่อเปิดราคาเท่าไหร่คุณพ่อ
แสนสอง
แม่ลูกมาพ่อ
ครับ
ลูกผู้ลูกแม่
ลูกแม่
แสดงว่าคนอยู่ของพ่อนี่บ่มีเขียวว่าบ่มีใน
นี่ราคาแสนสองนะครับเด้อ
สร้างกันบ่เถียงกันนี่มันดีตัวผัวกับเมียก็ได้ถือกันว่ากับปู่ของโน่บ่มีในไหม เอาแซ่บดูครับ ต้องการเด้อแซ่บไปดีแหละบ่มีในไหม ครับครับผมโม่เลย
พ่อขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับต้องการครับ
ขอเบอร์โทรเพิ่นขอเบอร์โทรเบอร์หยังขอเพิ่น
มาซื้อปากทางทางออกนะครับราคาเป็นกันเองแก้เป็น
จำไม่ได้อยู่ในนี่
แก้ปลูกเองเป็นเจ้าของสวน
จำมันได้ไหมพ่อ
นะครับ เอามาติดต่อหาซื้อ
เท่าใดหน่อย
แสนสอง
แต่หาซื้อซื้อไปตอนลูกตอนหลานอยู่บ้าน
ครับผม
แม่
ไปบ้านข้อน้อย เมื่อแม่นางคนนึงนี่ยกของด้วยกันแล้วอีไทย
เบอร์ไหนครับ รอเบอร์โทรอยู่เด้อครับเด้อ นี่ครับแม่ลูกผมนี่ครับผม
แต่ละอย่างไม่เหมือนครับ
แสนสองครับผมแสนสอง
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกศูนย์สอง
หกศูนย์สอง
พยาบาลย่างทอดไก่ไป
สองแปด
เอามากล่องด้วยกัน
สองแปดเก้าหนึ่ง บ่าวบ่าวโจครับผม ช่องบ่าวโจ บ่าวโจ ครับผม
บ่าวโจ Channel
เอาเนี่ยพยาบาลมาบอกกันได้เลยของบ้านข้อน้อย
พ่อซื้อว่าจังไหนครับ
ข้อน้อยน้อง
จัน
เนาะ
พ่อจันพ่อจัน
พ่อจันนะครับก้อยใส่พ่อ
ผู้เวียง
ก้อยอยู่ภูเวียงนะครับเด้อ
บ้านห้วยซาน
บ้านหวยสายครับผมราคาหนึ่งแสนสอง บ้านหวยสัน
ตำบลบ้านเลีย
ครับผม สนใจเดี๋ยวก็กิ้งกลางทัวมาหาพ่อเราได้เด้อครับเด้อ โอเคครับ นี่ครับผม แม่ลูกลูกแม่ลูกผู้ ลูกแม่นะครับนี่ แม่นี่สิสูงประมาณบางร้อยยี่สิบกว่านี่เนาะ
ร้อยสามสิบกว่า
สามสิบกว่าอยู่เตี่ย
ร้อยสามสิบห้า
ร้อย
ร้อยสามสิบห้าบวกแล้ว
อ๋อนี่เด้อครับแม่ลูกนี่ เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเจ็ดพัน
หกหมื่นเจ็ดพันแม่ลูกเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สามแปดสี่
ศูนย์สามแปดสี่ ซื้อมาจากไหนครับผม
วัดครับ
ผู้ใหญ่วัดบ้านนังเนาะ ครับผม ไว้อยู่ผู้ขอนแก่นเด้ ชุมแพชุมแพครับผม หกหมื่นเจ็ดพันครับผมแม่ลูกเด้อครับเด้อ ต่อรองได้อยู่ครับผม ใส่มีอีกมั้ย
เบือกไม่คมนะ มาสองคม
แม่ลูกเด้อครับเด้อ
ทอดไม่ได้สองอาทิตย์นะครับ
ได้สองอาทิตย์ ว่ามันสำลีครับผม เบิ่งด้วย
ลูกตัวเมีย
ลูกลูกลูกตัวเมียลูกแม่เด้อครับผม แม่ลูกเด้อครับควายเผือกผู้ใดสนใจครับผม ความสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบวกน้อยๆเนาะ
หู หู
หูเลี้ยงง่ายปะ
ยังไงยังไง
เปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไป ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า ห้าหมื่นห้าพันครับผม ห้าหมื่นห้าพันนาะครับเนาะ
ใจติดต่อผู้ใหญ่ประวัติ
ครับยังเลี้ยงลูกน้อยอยู่เด้อครับเด้อ
ดูออกได้แค่สิบเอ็ดวัน
เบอร์โทรศัพท์อีกเนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สามแปดสี่
ศูนย์สามแปดสี่ ครับผม สวัสดีครับเด้อ
พี่น้องรถรับจ้างนะครับบอกเพื่อนเด้อผู้คนไปขนมเจ้า
เบิดไปอันนี้ของผู้ใดเนี่ย
ก่อนสามโมงจะได้เสียค่าออก
ของพ่อเท่าไหร่ครับ
ครับผู้รับจ้างไป ครับพ่อใจเสียเพิ่น ออกกับพ่อเป็นครับออก มาได้มัน เสียค่าบัตร ครับครับครับ เอาเนี่ยจับ ครับแต่นี่ไปฮอดสามโมงนะครับหลังจากสามโมงไปดอกบ่ได้เสียดอก
มาหลายคนมือเนี่ย
ครับผม อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
เปิดราคาเดียวกัน
ห้าสิบห้าเด้อครับแม่ลูกลูกออกได้ซ้ำกันครับผม
ได้
ลูกแม่ลูกผู้
สองวันเมียครับเมียครับ
ลูกตัวเมีย
สนใจติดต่อพ่อผู้ใหญ่ประวัติ เอาตำรวจที่ม้วนไปนะครับรถต่อเอารถไม่รู้ครับออกได้คือเก่า
ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันเนาะครับเบอร์โทรของผู้เดียวนี่เด้อครับเด้อ
เบอร์เดียวกันครับ
ครับผม
ไปแล้วไปจังบ่ได้เสีย
ห้าหมื่นห้าไปดิ ห้าสิบห้าต่อรองได้เด้อครับเด้อ นี่ครับผม โอเคครับผมพอแล้ว ตาแต้มแก้มจำดีเด้อครับแม่นี่ครับผม โอเคครับ มา ควายเผือกเด้อครับเด้อมึงทำไปเด้อ ท้องได้จากเดือนแล้วนี่
ท้องสี่เดือนครับ
ท้องได้สี่เดือนเลยเด้อครับเด้อ สูงกับประมาณร้อยสามสิบ ห้าอยู่แล้วครับผม เปิดราคาเท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด สี่หมื่นแปดพัน
ต่อรองได้นิดหน่อย
ต่อรองได้นิดหน่อยครับผมเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสามแปดเจ็ด
เก้าสามแปดเจ็ด นายห้อยไซนะครับเด้อ ควายเผือกอยู่ที่หนองบัวลำภูครับผม ผู้ใดมักทุนหน่อยนะครับเนาะ ส่วนมากนายห้อยแง่ๆกับเจ้าจะยืนจุ่มกันเนาะครับ ครับผมห้อยแง่ครับผมเพิ่นยืนจุ่มกันครับเพราะว่าเมื่อนี้คนซื้อแทบจะบ่มีมีแต่ผู้ขาย ครับผม โอ้ควายงามเด้อครับเด้อของบ่าวมาวินพัฒนาบันทุ่ง สูงเท่าไหร่เนี่ยครับ ร้อยสี่สิบ โอ้ยกันยับไปท่าเถิน
บอกเอาหนีมันสิงามมามันสิงาม
เด้อครับเด้อโอ้งามงามเป็นลูกตัวไหนครับลูกตัวไหน
ไปทำไปไป
เป็นลูกดาวเหนือป่ะครับผม สวยงามสวยงามงามแท้ครับผม ปิดฉากครับปิดฉากสวยๆเลยครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ เปิดราคาเท่าไหร่น้อยนี่เนาะ
เอาลงขยับ
แสนเอ็ด ต่อรองได้ป่ะครับนี่
นิดหน่อยครับ
ไว้สูงประมาณร้อยสี่สิบนี่นะครับผมร้อยสี่สิบเอ็ดเพิ่นว่านะยาวดีครับผม สถานะตอนนี้ท้องบ่
ท้องว่างครับกล้วยหน่อยครับกล้วยขาวอยู่
ค่อยท้องนั่งท้องว่างครับผม เบอร์โทรศัพท์นะครับ
กำลังมักเบาเป็น
เบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งหกศูนย์หกครับผม บ่าวมาวินพัฒนาบันทุ่งคนโก้เขาเนี่ยนะครับ ครับผม อันนี้ส่วนมากจะมีแต่ห้อยเด้อครับเด้อมายุ่นกันนะครับ
ก็ลอยหาสิบกว่าน่ะ
โอ้ใหญ่หนาดีตึบครับผม
ลอยหาสิบหาคนน่ะว่าไม่รอดน่ะ
นี่ครับ จับเขามันขึ้นได้ไหม อ่า
อย่างมั่วอย่างกระโดดไม่พอ เอองามๆด้วยจ้า
ครับโอ้งามคักงามคักตาแต้มแก้มจ้ำ สวยดี
ข้าสามอ่อง
จุงย่างนะจุงย่างนะ
จุงโซนะครับผมราคาเบาๆครับคุณพี่ สนใจเอาไปเลี้ยงได้ครับผม
เอา เอาตัวนั้นสิบกว่าแสนกว่าตัวนั้น
นี่ครับผมตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่น้อยนี่
เปิดราคาห้า ห้าหมื่นแปดพัน
ห้าหมื่นแปดพัน
ต่อรองได้
ต่อรองได้เด้อครับเด้อ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
สองสามสามหนึ่ง
สองสามสามหนึ่ง
แม่นี่จ้ะ
แม่นี้เด้อครับเด้อบ้านห้วยเลือกครับผม
บัวลำพู
หนองบัวลำพูครับผม
กล้วยงาม
สนใจยังไงก็กิ้งกลางมาหาเราได้เด้อครับเด้อนี่ครับโอ้งามงามตาแต้มแก้มจ้ำ โอเคครับ มันมันเด้อครับเด้อ
จ้าจ้า มานี่ละ
หันมาเบิ้งของหมาวินพัฒนาบ้านทุ่งครับผม อันนี้ควายหยังก็พ่อ ควายควายมูล่าบ่ครับ ผมโอ้ พ่อเปิดราคาเท่าไหร่ครับพ่อ
ราคาแปดหมื่นห้า
เนี่ย แปดหมื่นห้าพันครับผม
สารบัดของแท้
ราคาแปดหมื่นห้าพัน ต่อรองได้นะพ่อเนาะเบื้องหน้าเบื้องตาเลยครับหุ้น คุ้นเลี้ยงง่ายหู้ พ่อเบอร์โทรศัพท์ เอาจุ่มเดียวกันนะพ่อเนาะ ตัวนี้ก็ราคาแปดหมื่นห้าพัน ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันนะครับหนึ่งแปดหมื่นห้าพันครับผม
ลูก ก็จะเริ่มนี่
ตัวนี้ลูกเก้าเจริญบ่พ่อ ตัวนี้ลูกเก้าเจริญครับผม แข้งขาดีครับผมเบื้องหน้าตา แปดหมื่นห้าพ่อเบอร์โทรศัพท์จำเลยวะ มีเบอร์โทรศัพท์พ่อเด้ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าสี่สี่สามครับ ของพ่อไหวเด้อครับเด้อ ดอนแมนบ่ ฮะ แม่ดอนนี่ก็แม่นแต่ แม่ดอนผู้ใดสนใจควายเผือกเด้อครับเด้อโอ้งามดี
ฟางแก้วควัน
รา
ไปความร้อนความ
ราคาเก้าหมื่น
ไปความ
อ่างไงครับผมอ่างไงความสูงกับประมาณร้อยสามสิบ หาบวกอยู่ดอกครับผมทับตัวใดไปก็
แก้วควัน
ลูกแก้วขวนมีใบพร้อมบ่
ใบมีหลอดครบ
มีใบมีหลอดพร้อมด้วยครับเด้อทับแก้วขวนไว้ ราคาเท่าไหร่ก็
เก้าหมื่น
เก้าหมื่นครับผมท่องได้จักเดือนแล้ว
นะสองเดือน
ท่องได้สองเดือนนะครับเด้อ สนใจกิ้งกลางมาหาเราได้ครับเบอร์ของพ่อไวแล้วครับผม ตัวนี้แม่มัน แปดเดือนแล้วครับผม เบิ้งครับเบิ้งบันไทยเด้อครับโอ้ยนมกังกากังกาเลยเด้อครับพ่อ <coughs> ตัวนี้ราคาเท่าไหร่พ่อ
ค่าเดียวกันนั่นละ แปดหมื่นหากันละ
แปดหมื่นห้า ตัวนี้ราคาแปดหมื่นห้าท้องได้เท่าไหร่ก็ แปดเดือน
แปดเดือน
ท้องได้แปดเดือนแล้วครับ
เดือนหาเก้าเดือนแล้ว
เบอร์พ่อไหวคือเก่าเด้อครับเด้อ สนใจกิ้งแต่ก็กิ้งกลางมาหาพ่อเราได้ครับผมเบิ้งหางยาวดี
ใช่หน้าความ
ตัวน้อง
แม่ดอนแม่เผือกครับผม
ทางแม่ดำ
อันนี้เป็นควายแม่นางเด้อครับเด้อ เปิดราคาเท่าไหร่น้อยเนาะ
ห้าหมื่นห้าจ้า
ห้าหมื่นห้าครับผม
ต่อรองเลยนะจ้า
เออจับเขาขึ้นโอ้สูงกับประมาณร้อยสามหกสามเจ็ดอยู่ครับ
ไปร้อยสามแปดด้วย
เอาร้อยสามแปดนะครับเจ้าของเพิ่นว่าร้อยสามแปดนะครับเด้อ หางยาวดีครับผม เบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกหกสาม
หกหกสาม
สี่หนึ่งเก้าศูนย์
สี่หนึ่งเก้าศูนย์
จ้า
อันนี้เป็นเบอร์ผู้ใดนี่
เบอร์นู้นนี่ละจ้า
อ๋อเบอร์เจ้าของนะครับเด้อชื่อว่าน้องบีนะครับ ลูกคุณพ่อไหวครับผม โอเคครับผมมันมานครับ ห้าหมื่นห้าบาท
ห้าหมื่นห้าจ้า
ต่อรองได้นิดหน่อยเนาะ โอเคครับ อ่ะตัวนี้ราคาเท่าไหร่พ่อค่อยผูหรือค่อยแม่เนี่ย
แม่
ราคาเท่าไหร่พ่อ หกหมื่นเนาะพ่อเนาะ ค่อยแม่นางมันบ่ราคาหกหมื่นบาทครับผม
ครับขอประกาศนี้นะครับรถคันขาวจอดที่นี่นะครับคันในพื้นที่ออก
ราคาหกหมื่นบาท
ครับรถขาวจอด
อันนั้นแม่ลูกป่ะพ่อ
แม่กับลูกแม็กเจ็ดเจ็ด
รถคันใน รถเราจอดเห็นรถคันแดงพญานาคนี่แหละ ครับขวางไทย
เจ็ดสิบเจ็ดดิพ่อ
มาขยับรถไปเด้อ
แม่ลูกลูกแม่
ลูกกู
เอาลูกผู้ แม่ลูกลูกผู้ครับผม นี่เด้อครับเด้อ
อ๋อพึ่งหอยหีบหนึ่งเก้าสามเจ็ด
ควายนี่ก็สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ด
เจ็ดขับรถนะจอด
สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดครับผมพ่อขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยพ่อ
สามเจ็ด
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
ห้าสามสองเจ็ด
ห้าสามสองเจ็ด พ่อเสบียนเนาะ ไว้อยู่บ้านนาลาดควาย <coughs> ต้องจำได้ไหม ตัวนี้ราคาหกหมื่น ควายแม่นางครับผม ตัวนี้ราคาเจ็ดหมื่นเจ็ดพันนะครับผม เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเป็นลูกผูด้วยครับเด้อ นี่นะครับผมมันมัน ครับผมโอ้ตาแต้มแก้มจ้ำดีเลยครับไว้แม่เนี่ย งามงามงาม สูงกับประมาณ
สามแปดวะ
ร้อยสามแปดเนี่ยแหละครับสามแปดบวกเนาะครับเนาะ
หางดี
หางดีหางยาวหางเป็นพัวครับผม ราคาห้าหมื่นมาที่พ่อ ห้าหมื่นห้า
ฟังไว้ซื้อดอก
ห้องไว้ซื้อ สถานะตอนนี้เป็นไอพ่อท้องว่างหรือว่า
ฟังว่างเหรอครับ
เพิ่นว่าท้องว่างเนาะครับเนาะขายลูกมันไปแล้วมั้ ครับผมพ่อขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
แปดห้าสี่หก
แปดห้าสี่หก
พ่อไปบุญครับ
แพ้พ่อไปบุญนะครับเนาะ คุยอยู่ใส่ครับผม
อยู่สีเรียกเขาเหรอ
สีบุญเรืองครับผม จังใดก็กิ่งกลางมาหาพ่อเราได้ครับผมผู้ใดสนใจนะครับเด้องามดีอยู่ครับ ยาวดีหางยาวดีหางเป็นพั่ว ส่วนนะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ เรียบดีครับผม โอเคครับ อันนี้บรรยากาศเด้อครับเด้อ ตลาดนัด ทางอื่นก็ปิดหลายแล้วล่ะครับผมแต่อำเภอศรีบุญเรืองก็ยังเปิดคึกคักคือเก่าครับผม ผู้ซื้อผู้ขายก็พากันมาหลายกัน แต่ว่าก็ลดลงจากน้อยอยู่ ครับผม เพื่อกำลังต่อรองกันอยู่ครับผม เฝ้าต่อกันเด้อครับเด้อฝนนี่ถูกห้ามแล้ว นี่นะครับเด้อครับผมบรรยากาศครับผม ตลาดนัดนานี่บ่รู้ว่าเปิดบ่เปิดเด้อครับบ่รู้กันครับแต่ว่าก็อาจจะเปิดที่เก่านั่นล่ะเพิ่นบ่ประกาศว่าจังใดครับผม สั้นกะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะครับเนาะ กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี้นะครับเด้อ จะได้หาคลิปใหม่ๆมาลงให้ เอฟ ซี หรือแฟน เพจได้ติดตามนะครับเนาะสวัสดีครับ